ดีครับ อันนี้ก็คือไม้ของลูกสาวผมนะครับ วันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนตาไก่รอบไม้นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ นี่ไม้ปีสองปีกว่านะครับ นี่ขึ้นเอ็นประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะครับ นี่นะครับ ก็เปลี่ยนเนียนกริปทุกไม้นะครับ ตาไก่เนี่ยถ้าเหมือนรถยนต์ก็คือเปรียบเสมือนว่าเป็นยางรถยนต์แหละครับ รถยนต์เวลามันใช้นานๆเนี่ยมันมีการสึกการกร่อนนะครับ อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับ แล้วเปลี่ยนตาไก่เนี่ยมันทำให้เฟรมเราไม่ยุบ แล้วก็ทำให้เอ็นเนี่ยมีความเสถียรภาพในการความตึง ก็จะตึงคงที่นะครับ อ่า ไม่บาดเฟรม เอ็นขาดไม่ง่ายนะครับ ถ้ามันไม่ไปขบกันนะครับ ตาไก่ไม่บาด นี่คือเป็นตาไก่ที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า ทุกท่านก็สามารถส่งมาเปลี่ยนกับเราได้ แล้วก็อันนี้นะครับ อ่า เปรียบเทียบกัน อันนี้คือตาไก่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยน ไม้ทุกไม้พวกเราจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นทุกคนนะครับ ถ้ามีการขึ้นเอ็นแล้วนะครับ มันจะเป็นรอยจ้ำไปจ้ำมาเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุที่เราจะต้องดูแลรักษาไม้เรานะครับ อ่า อ่า ต้องดูแลรักษาไม้เรานะครับ ไม้จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ